จะตอกไม้ตอกปูนใช้ตะปูแบบเดียวกันได้ไหมนะ วันนี้ตุนมีเรื่องเล็กๆ แต่สำคัญมากสำหรับงานช่างมาเล่าให้ฟังค่ะ เคยไหมคะที่จะตอกตะปูเข้ากับผนังปูน ตอกลงไปเท่าไหร่ตะปูก็งอ หรือบางทีตอกไม้กลับใช้ตะปูที่แข็งเกินไปจนไม้แตกไปอีก จริงๆแล้วตะปูแต่ละแบบมีหน้าที่ของมันนะคะ แบบแรกคือตะปูตอกไม้ ตะปูแบบนี้เหมาะกับงานไม้ทุกชนิดค่ะ เช่นทำชั้นวางของตู้โต๊ะ ตัวตะปูเนี่ยจะไม่แข็งมากทำให้ตอกง่ายแล้วก็ไม่ทำให้ไม้แตกค่ะ แต่ห้ามเอาไปตอกคอนกรีตนะคะ เพราะมันจะงอทันทีเลย ส่วนอีกแบบนะคะก็คือตะปูตอกคอนกรีตค่ะ ตัวนี้จะมีความแข็งเป็นพิเศษ สามารถตอกผนังปูนหรืออิฐบล็อกได้สบายๆเลยค่ะ มักจะเอาไปใช้กับงานก่อสร้างที่ต้องการความแน่นทนแรงกระแทก แต่ถ้าเอาตัวนี้ไปตอกไม้นะคะ อาจจะทำให้ไม้แตกได้ค่ะ สรุปง่ายๆเลยนะคะ งานไม้ใช้ตะปูตอกไม้ งานปูนใช้ตะปูตอกคอนกรีตค่ะ และถ้าใครกำลังมองหาตะปูคุณภาพดีมีหลายไซส์หลายขนาดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตะปูตอกไม้หรือตะปูตอกคอนกรีตนะคะ ก็สามารถติดต่อมาได้ตามช่องทางที่ขึ้นไว้ให้อยู่บนหน้าจอนี้นะคะ